สวัสดีปีใหม่ครับ คือปีนี้เป็นหนึ่งในปีที่เราอ่ะได้ทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดแล้ว อาจจะไม่ใช่เรื่องของ YouTube แต่เป็นเรื่องของแบบ การงานอะไรเงี้ย <coughs> เฮียอยู่กินต่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่ผมฮอทดอกเซครับ ไม่ได้เปิดคลิปเฮียนี่มานาน ไม่ได้เปิดมันตั้งนานตั้งไหน ก็สวัสดีปีใหม่ครับ อารุผม ก็ไม่มีอะไรอยากจะพูด ก็ว่าจะมาตั้งเป้าปีหน้าใช่ว่าจะทำอะไรบ้าง ปีหน้า <coughs> ผมอยากจะทำอะไรมากขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น อยากจะ ไปเที่ยวอยากจะกินนู่นนี่นั่นผม ก็อยากทำเหมือนกันนะ <coughs> รู้ป่ะปีใหม่เนี่ยผมไม่ได้ไปเที่ยวนะผมอยู่บ้านเฉยๆกินหมูกระทงหมูกระทะ นับตั้งแต่ทำช่องมากี่ปีวะเนี่ยกูลืมละ ตั้งแต่ปี 2018ใช่ จริงๆผมทำมาตั้งแต่ 2018 นู่นแล้วก็ โอ้ยเหี้ยตั้งแต่ตอนกูยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลยที่เห็นคลิปแค่นี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะผมซ่อนคลิปไว้อยู่และบางอันก็ลบไปแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผม นั่งซ่อนคลิปอะไรเนี้ยเอาไว้ดูคนเดียวเพราะว่า <laughs> กูคินเฮ้ยคลิปอะไรอ่ะน่าสนใจ วินาทีขึ้น10 ล้าน Blox Fruits ด้วยเย็ดเคเล่น Blox Fruits ด้วยวะ
ไม่อะไรเหี้ยอะไรนี่ไง อ้าวโอ้ยเหี้ย กูมึง เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกู ไอ้หมอนี่มันหนีย้ายหมอนี่มันหนีไปได้ เออ <laughs> อย่าบักผลพาสินะ ไม่ได้แดก
กูดูเหี้ยอะไรกูอยู่เนี่ย สรุปก็คือคลิปพวกเนี้ยคลิปหลังๆเนี่ยที่พวกคุณไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าผมนั้นได้ซ่อนไปหรือไม่ก็ลบไปแล้วอ่ะ คือผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะที่ผมลบคลิปพวกนั้นไปอ่ะเพราะว่าจะได้กลับมาดูตัวเองในอดีตได้ว่าทำอะไรไปบ้าง นึกแล้วก็เสียดายแต่เอาคืนมาไม่ได้แล้วก็ เสียดายเหมือนกันครับ แล้วปีหน้าก็ว่าจะทำตัวเองให้ดีขึ้นอยากจะหาอะไรทำให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งทำอะไรให้มันดีขึ้น ผมว่า มันก็ พูดมาแค่นี้ได้แหละ ก็ เจอกันปีหน้าครับผมสวัสดีครับ
หมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอม